ถามว่าเอาความกล้าจากไหนเพื่อที่จะมาเป็นนักการเมืองจะบอกว่าใช้หัวใจล้วนๆเลยถามว่ามันยากไหมมันก็ยากแหละสำหรับลูกชาวนาคนหนึ่งสวัสดีค่ะนางสาวพกาวรรณ ทิมดีค่ะปัจจุบันนะคะก็ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทเอกชนค่ะแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวค่ะ ชีวิตที่ผ่านมานะคะก็ไม่ได้สวยหรูไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะทำงานด้วยเรียนไปด้วยตั้งแต่เรียนปวสจนจบปริญญาตรีจุดเริ่มต้นเลยนะคะที่ได้เข้ามาในวงการของการเมืองถามว่ามันยากไหมมันก็ยากแหละสำหรับลูกชาวนาคนหนึ่งพรรคไทยภักดีเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นพรรคของพี่น้องประชาชนจริงๆนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนธรรมดาอย่างเราเนี่ยได้ก้าวเข้ามาสิ่งแรกเลยนะคะที่เคยได้สัมผัสกับพรรคไทยภักดีเลยก็คือเคยได้ลงพื้นที่กับคุณหมอวรงค์นะคะไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็นับตั้งแต่นั้นมาค่ะก็ได้ติดตามการทำงานของคุณหมอมาโดยตลอดเราเห็นเลยว่าคุณหมอวรงค์เองนะคะก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะคะไปทุกพื้นที่ขึ้นเหนือล่องใต้ไปรับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้แอมเองเนี่ยได้เข้ามาถามว่าเอาความกล้าจากไหนมาเพื่อที่จะมาเป็นนักการเมืองจะบอกว่าใช้หัวใจล้วนๆเลยอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนโยบายข้าวการรื้อโครงสร้างราคาข้าวในฐานะของลูกชาวนาอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้พี่น้องชาวนาเองได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ